วันนี้เราจะมาซุปผักมักม่วงอ่อนนะใบมักม่วงอ่อนไปกันเลยก่อนอื่นเรากระไปหาบททูตินะมเนาะไปไปมักม่วงอ่อนเนายอดม่วงใบอ่อนมันมาซุปกินหลายคนกะวบาคมนะุมเนาะ ខ្ញុំណ້ອຍនឹងឃើញមកកាស្អាតតែព្រមមកកាមកស្អាតរែកជុំកៃពន្ធជៀបផងហៅក៏គឺយូຫນ້າເຮືອນເຮົາនេះឯងនេះអອກดอกបាក់ងាមលីទុកខុនពេលຫຼາຍទេពីនេះดอกออกຫຼາຍຫຼາຍឡក อากาศกะตาเรียนลืมใกลสิตกแล้วเนาะอาจจะมืดเล็กน้อยเบังค <ator il S 1> ือสูงเนาะแต่เราเป็นคนที่วบบเตีทียแตัวจริงอะ ไม่ก็ได้มาแล้วว่าตัวลิบของเขาลังจากได้มาเราก็ไปล้างเลยล้ลางให้สะอาดเนาะแล้วก็ค้างหมอเอาน้ำมาใส่ถ้าให้มันฟุดเนาะ ต้องจักฟตุตเลยแล้วก็น้ำผักน้ำผักมาใส่เลยมาลงเลยตุมไปประมาณสามสิบนาทนีก็มาเกี่ยมเครื่องปูมันเลยก็คือคิง ผักระหอมผักเทียมเนะู้แล้วต่อไปก็มาตำม,มังงามีา่นห่ามังงาใส่น้ำมังงาทิ่ขวดเร็วๆแล้วก็ตำไปเลย เอาประมาณนี้เนาะบริเมุนหลายต่อไปกลบมักเพชรเท้เามาเลยลงเลยบริเอียดบ้านใดเนาะหมักซ้ำนี้หลังจากนั้นเท้ากลามาบึงพักของเทาเลยเพราะมันสุกเปื่อยนิ่มดีแล้วก็เอาลง ตักขึ้นเลยเราจะตักไปไปล้างอีกรอบเนาะเพื่อลดความคมของของใบมนักมองแก้ซล่างประมาณหนึ่งน้ำหาสองน้ำแก้สวยลดุดนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สวยลดความคมของมัน บางม่วงอ,อ,อ๋อนบางคนก็บ่ค่อยกินเ่นค่อยมักกินนะนะบางคนก็มักกินเพราะว่ามันมีรสขมน้อยหนึ่งหลังจากที่เราล้างน้ำให้สสอาดเนาะซี v, ของน้ำที่เราล้างออกมาก็ บ่ค่อยเป็นชิม่วงหลายแล้วก็น้ำขึ้นมาซอยให้มันเป็ดน้อยน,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 น้อยเพราะว่าเวลาสุพาจะเขา้าเครื่องปรุงของเขาได้ดีหลังจากซอยแล้วก็มาทำการปรุงกันเลยก่อนอื่นก็นเกลือใส่ โซ่กระชู้รสหรือว่าเป่งนัวก็ตามด้วยเพชรบุญแล้วก็ขิงหอมสุดท้ายก็คือมักนาสายแล้วก็คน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 ขู่ขู่ขูพิกสายพริกขวายไปจนมันเข้ากันนั่นเลยเนาะ เดี๋ยวก็ได้เวลาชิมกันเลยไปชิมกันเลยเสพเลยนี่ก็น่ากินอยู่ได้วววมาจกกข้าวเหนียวฮอนๆอนมาคุยจักบาทเนี่นี่ไปเคยคุยแบบนี้ได้ คนที่กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ให้ด้วยขอบใจที่ติดตามกัน